ในวันที่ 8 ธันวาคม 2025 บริษัท Strategy Inc ซึ่งสะกดว่า STRATEGY ได้ยื่นรายงานต่อก.ล.ต.สหรัฐ เปิดเผยยุทธศาสตร์การเงินเชิงรุกในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คือ 1-7 ธันวาคม 2025 โดยยังคงยึดมั่นในนโยบาย Bitcoin Standard อย่างเหนียวแน่น สาระสำคัญของการระดมทุน บริษัทใช้เครื่องมือทางการเงินประเภท ATM หรือ At the Market Offering ทยอยขายหุ้นออกสู่ตลาด โดยพระเอกคือหุ้นสามัญ MSTR ที่ถูกขายออกไปกว่า 5.1 ล้านหุ้น รวมถึงหุ้นบุริมสิทธิ์ STRD บางส่วน ส่งผลให้บริษัทกวาดเงินสดสุทธิ หรือ Net Proceeds ได้รวม 963 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้บริษัทยังเหลือวงเงินให้ระดมทุนได้อีกมหาศาล โดยเฉพาะหุ้น MSTR ที่ยังมีวงเงินเหลือกว่า 1.3 หมื่นล้านดอลลาร์ การเข้าซื้อ Bitcoin เงินที่ได้มาแทบทุกดอลลาร์ถูกแปลงสภาพทันที โดยบริษัทนำเงิน 962.7 ล้านดอลลาร์ ไปไล่ซื้อ Bitcoin เพิ่มจำนวน 10,624 BTC ที่ราคาเฉลี่ยสูงถึง 96,115 ดอลลาร์ต่อเหรียญ สะท้อนให้เห็นความต้องการสะสมสินทรัพย์ แม้ราคาจะอยู่ในระดับสูง สถานะพอร์ตล่าสุด ณ 7 ธันวาคม 2025 จากการซื้อครั้งล่าสุด ส่งผลให้บริษัท Strategy Inc มี Bitcoin ในความครอบครองรวมทั้งสิ้น 666,624 BTC คิดเป็นมูลค่าต้นทุนรวมกว่า 49,350 ล้านดอลลาร์ โดยมีต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 74,696 ดอลลาร์ต่อเหรียญ นอกจากนี้ บริษัทยังเน้นย้ำเรื่องความโปร่งใส ผ่าน Strategy Dashboard บนเว็บไซต์ เพื่อให้นักลงทุนติดตามตัวเลขได้แบบ Real Time ตอกย้ำเป็นผู้นำในการเชื่อมโยงตลาดทุนเข้ากับโลก cryptocurrency อย่างสมบูรณ์แบบ